หลังเสร็จภารกิจปัญหาอด นักรบรีคอนก็เข้าสู่บททดสอบปัญหาอิ่มทันที แต่ละคนต้องเผชิญการกินอย่างต่อเนื่อง ในสภาพร่างกายที่ยังหิวโซ ทดสอบความเป็นนักรบพิเศษ ใครไม่ไหว หัวหน้าทีมก็ต้องช่วยเพื่อเสร็จภารกิจไปด้วยกัน
ทำไมถึงอ้วกครับ
โอ้มันดันขึ้นครับ
เหรอ
นี่ดันขึ้นแล้วเต็มมันเต็มหมดเลยทั้งน้ำหวานหลากหลายรส หลากหลายรสชาติทั้งยี่ห้อทั้งอะไรมาปนอยู่ในถาดแล้วกินเข้าไปกินแบบเร่งรีบอะกินแบบไม่ทันเวลาแบบว่ามันอดข้าวมานานเป็นถ้าอดข้าวมานานอดอะไรมานานเงี้ย มันจะดันพอกินเข้าไปมันดันดันแล้ว ทำไมอะแบบ เต็มที่มันแบบพุ่งมันเรากินเยอะมันแล้วกินรีบด้วย
เออ
ชีวิตนักเรียนรีคอนในการฝึกภาคทะเล ส่วนใหญ่อยู่บนเรือ ทั้งกิน นอน และต้องออกปฏิบัติภารกิจฝึก เพิ่มความชำนาญ การบุกยึดและโจมตีข้าศึกคือภารกิจหลักที่นักรบรีคอนต้องเผชิญเพราะเป็นหน่วยแรกที่เข้าถึงพื้นที่ข้าศึกดังนั้นทุกคนต้องพร้อมรบทั้งกลางวันและกลางคืน
ข้างหลังผมนี้คือการฝึกแทรกซึมเข้าพื้นที่เป้าหมายของนักเรียนรีคอนรุ่นที่ 41 ซึ่งพวกเขาเหล่านี้ได้ผ่านการฝึกหนักมากว่า 41 วัน แต่ทุกครั้งที่มีการสั่งให้ปฏิบัติภารกิจ พวกเขาก็พร้อมเพื่อความเป็นนักรบพิเศษอย่างสมบูรณ์แบบ
นักรบพิเศษต้องถูกฝึกอย่างหนักทุกวัน ทุกชั่วโมง และทุกสัปดาห์
โอเค โอ้โหไอ้เร็วๆนู่นเห็นเรือไหมนะโอ้โห
พี่เคยผ่าน B5 มาของซิลใช่ไหมครับ
ครับ
พี่ผ่าน B5 มาที่พี่ออกนั้น พี่ผ่านแล้วรู้สึกว่าการฝึกซิลกับรีคอนอันไหนมัน ท้าทายกว่ากัน
ผมว่าท้าทายเหมือนกันทั้งคู่แล้วครับ แต่ว่าจะต่างกันที่ระยะเวลามากกว่า ก็คืออันนี้แต่นั้นแบบว่า คืออัดไปเลยทีเดียวไงครับ3 เดือน ส่วนซิลจะแบบไปเรื่อยๆ6 เดือน นั่นแหละครับ แต่เลยก็คือแบบจากเบาไปหนักอันนี้แบบก็หนักไปเลยทีเดียว
ซิลมีสัปดาห์นรกก็ที่นี่พี่
ที่นี่ซิลสัปดาห์นรกที่นี่นรกทุกสัปดาห์
อย่างนั้นเลยพี่
ครับ
ไหวไหมพี่
ไหว
สู้ไหมพี่
สู้ต่อ
เอาจนจบ
เอา
หลักสูตรฝึกภาคทะเลเน้นความชำนาญ
เยี่ยมมากน้องถอดฟินถอดฟินเลย
เป็นแรงขนาดนี้
ขณะที่การฝึกภาคป่าภูเขาเพิ่มความอดทนและเสริมทักษะความเป็นนักรบ
011ที่41ได้ทำการฝึก ลงทางดิ่งที่1เรียบร้อย
ภาคป่าภูเขานักรบพิเศษต้องใช้ชีวิตอยู่ในป่าสี่ขุนเขาสลับกับการฝึกในพื้นราบกว่าจะถึงวันแห่งความสำเร็จช่างแสนลำบาก อัครพงษ์นครแก้ว รายงาน